หน้าค่อนข้างหมองแล้วก็มีสิวนิดหน่อยครับ
หมองคล้ำแล้วก็มีสิวขึ้นเนาะน่าจะตอนนี้กับน้องบอลเนาะแล้วก่อนหน้านี้น้องบอลมีปัญหาเรื่องผิวหน้ายังไงบ้างเอ่ย
หน้าค่อนข้างหมองแล้วก็มีสิวนิดหน่อย
หมองคล้ำแล้วก็มีสิวขึ้นเนาะน่าจะเครียดนอนดึกด้วยเนาะสิวจะขึ้นบริเวณหน้าผากถ้าเราเครียดกังวลนอนดึกหรือเรียนหนักนะคะเป็นธรรมดาที่สิวจะขึ้นบริเวณหน้าผากวิธีจัดการเราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุจะทำยังไงที่ผ่อนคลายความเครียดเนาะออกกำลังกายบ้างไหมเอ่ย
ก็จะมีเป็นบางวันที่เย็นๆวันเสาร์ๆแล้วก็จะเป็นตอนเช้าครับ
การออกกำลังกายการพักผ่อนดูหนังตลกหรือฟังเพลงร้องเพลงเต้นรำอะไรนี้ก็จะช่วยให้เราลดความเครียดลงได้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุสิวบริเวณหน้าผากเนี่ยจะลดลงแต่ถ้ามันขึ้นมาก็มาให้คลีโอจัดการได้ถ้ามีครีมแต้มสิวก็แต้มแต่ถ้ามันอุดตันเยอะยังไงก็ต้องกดออกด้วยนะคะและที่คลีโอของเรามีโปรแกรม stop สิวผิวใสทำให้สิวแห้งสิวหายเร็วด้วยเพราะฉะนั้นราคาจิ๋วนักศึกษาใครที่มีปัญหาเรื่องสิวไม่ต้องกังวลใจไปรีบมาที่คลีโอเลยเนาะแล้ววันนี้คลีโอดูแลให้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้าง เยี่ยมเลยครับเพราะว่ารอยริ้วต่างๆแล้วก็สิวเริ่มลดลงไปมากแล้วครับจากที่
สิวลดลงเยอะเลยเนาะแล้วหน้าผ่องขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
จากที่หน้าหมองคล้ำเนาะผิวก็ผ่องขึ้นแล้วก็ถ้าวันนี้นะอยากจะเอาขี้แมงวันออกนะคะเนี่ยบริเวณหน้าผากหรือตรงไหนเดี๋ยวไปดูก่อนของเรามีให้ดูด้วยเนาะตำแหน่งไฝฝ้ากระครีมแมงวันบอกนิสัยทำนายโชคชะตา <laughs> ใครอยากจะเอาออกนะคะเม็ดไหนกวนใจใครอยากจะเอาออกบอกคลีโอได้เลยเดี๋ยวจัดการเอาออกให้ถ้าน้องบอลอยากเอาออกบอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่เอาออกให้หน้าใสหมดเลยนะเดี๋ยวพี่ลูกสาวคลีโอจัดการให้หน้าใสเลยเดี๋ยวรอบหน้าถ้าอยากเอาออกบอกนะเดี๋ยวเนี่ย1 2 1 2 3 4 5 6 6 เมตร <laughs> มี6 เมตรเนาะก็คือถ้าเราไม่มีไฝฝ้ากระขี้แมงวันมันก็ทำให้หน้าเราเกลี้ยงขึ้นดูใสขึ้นเนาะทั้งนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลใครอยากหน้าใสขอให้รีบมาคลีโอเลยนะน้องบอลมีอะไรอยากฝากเพื่อนๆอีกไหมครับใครที่เป็นสิว
ครับแล้วใครที่เป็นสิวนะครับแนะนำว่าหากเพื่อนๆลองด้วยวิธีของตัวเองแล้วไม่ผ่านก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นคนตัดสินแล้วก็แก้ไขครับ
เนาะมาที่คลีโอดีกว่าเนาะมาที่คลีโอจัดการให้จบทุกปัญหาเลยนะคะไม่ต้องคิดมากทักปรึกษาแชทฟรีทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจครีโอเลยจ้าระวังแมนลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ